แต่เริ่มกันเนี่ยช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีครับพวกโจรขโมยต่างๆมีให้เห็นกันเต็มบ้านเต็มเมืองล่าสุดนะครับมีสองผัวเมียสุดแสบครับที่อยุธยาไปวิ่งราวแม้แต่ข้าวแกงแล้วพบว่าตระเวนก่อเหตุมาแล้วด้วยหลายครั้งไปดูวินาทีที่พลเมืองดีเขาไล่จับกันครับ นี่เป็นคลิปเหตุการณ์นะครับที่พลเมืองดีขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามสองผัวเมียที่ก่อเหตุหลอกสั่งอาหารแล้วไม่ยอมจ่ายเงินขับรถหนีออกมาเลยนะครับจนไปถึงกลางสะพานเอกาทศรสจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสองผัวเมียที่ก่อเหตุโยนถุงแกงทิ้งครับแล้วก็ขี่รถหลบหนีไปได้ ผู้เสียหายเป็นเจ้าของร้านข้าวแกงที่อยู่ริมถนนอู่ทองเล่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมหรือเมื่อวานนี้นะครับสองผัวเมียคู่นี้เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาทำทีเหมือนจะซื้อข้าวแกงใส่ถุงสั่งหลายรายการเลยครับคิดเป็นเงินประมาณสี่ร้อยกว่าบาท ระหว่างที่แม่ค้าตักแกงให้ผู้หญิงที่มาด้วยกันเนี่ยออกอุบายว่าเดี๋ยวจะไปซื้อโจ๊กอีกร้านหนึ่ง พอแม่ค้าตักแกงใส่ถุงเสร็จเท่านั้นแหละครับคิดเงินอยู่เลยยื่นถุงแกงไปให้ฝ่ายชายรีบคว้าถุงแกงเอาไว้ทันทีก่อนจะวิ่งแล้วก็ขึ้นรถขี่หนีไป ทางแม่ค้าบอกว่าไม่น่ามาทำกันแบบนี้เลยนะครับช่วงนี้เนี่ยเศรษฐกิจก็ไม่ดีแล้วที่ผ่านมาเคยพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าหลายคนปรากฏว่าโดนคู่นี้ก่อเหตุในลักษณะเดียวกันด้วยไปฟังแม่ค้าเล่าเหตุการณ์ครับ
ร้อยเศรษฐกิจอย่างนี้ แล้วยิ่งหากินลำบากลูกค้าก็ไม่ค่อยจะมีกว่าจะได้แต่ละบาทไม่ได้หาได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็มาทำกันแบบนี้แล้วก็ไม่ได้ทำแค่เราคนเดียวอะค่ะทำไปทั่วอย่างเงี้ยมันก็ไม่น่าจะ ไม่น่าจะเอาไว้แล้วอะค่ะราคาแกงที่ร้านก็สี่ร้อยกว่าบาทอะค่ะ แต่ร้านอื่นๆที่เขาพูดมาก็ห้าร้อยพันขึ้นค่ะร้าน
สองผัวเมียนี่เลยนะ
ใช่ค่ะคนเดียวกันเลย
ด้านพลเมืองดีที่ขับรถตามนะครับก็เล่าว่าณวินาทีนั้นเนี่ยเขาคิดแค่ว่าเราต้องช่วยเหลือทางร้านแล้วคนร้ายไม่น่าจะมีอาวุธอะไรก็เลยขี่รถไล่ตามไปพร้อมกับถ่ายคลิปไปด้วยจนไล่กวดทันนะครับเห็นสองผัวเมียโยนถุงแกงทิ้งบริเวณกลางสะพานจากนั้นก็ขี่รถหลบหนีไป ด้านตำรวจบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการตามตัวสองผัวเมียคู่นี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ